ตรงนี้ก็เป็นห้องพระเนาะ ตรงนี้ห้องพระได้อยู่ แต่ห้องนี้ใหญ่อ่ะ เนี่ยห้องนี้ใหญ่กว่าไหม
ไม่ค่ะอันนี้ห้องสาม
ห้องสามห้องสอง
อันนี้ห้องสองอันนี้เล็กกว่านิดเดียว
อันนี้นิดนึงใช่ไหม
อันนี้เล็กกว่า
อืม
ถ้ามีห้องน้ำในตัวก็ห้องน้ำสองห้องน้ำ ห้องน้ำในห้องน้ำ
ไอ้นี่คือหันไปทางทิศใต้ใช่ไหม
ใช่ข้างหลังนี่คือที่ตั้ง
ถ้าห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะทะลุถึงกันได้นะจะเยี่ยมมากเลย เนาะห้องนอนเราอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งนู้นกลัวเปิดหนังเสียงดังแล้วมันรบกวน บ้านฝั่งนู้นนะ
ฮะ
นึกออกไหม
เฮ้ย
<coughs> มันแฉะไงก็เลยไม่ค่อยอยากเดิน ฝนมันตกเมื่อคืนไงมันแฉะ นี่ก็ตกอยู่ สนุกยายมวยเลยตอนเย็นน่ะ
อืมอยู่ใกล้สวนด้วย
แต่บ้านเราเนี่ย
อันนี้กำลังถ่ายทำเดอะซีรีส์อยู่นะครับ
อ่า
คนอกหัก
ร้อนเลย
รับจ้างอกหักนะครับ
เนี่ยอันนี้มันคืออะไร
ฮะ เอาหัวเข้าไป อืม
เออว่ะเสียงดังดีว่ะกุ้งร้องเพลงดิ เออว่ะดีว่ะ
อุ๊ยไม่สุภาพ
ทำไมตอนเด็กไม่มีเล่นวะเนาะ แน่นอนเนาะ ตอนเด็กมัน พูดนี่ นี่มันเป็นสำหรับปั่นจักรยานเล่นนะ
อันนี้หนังเรื่องอะไรครับ
ฮะอกหักเดอะซีรีส์
เรื่องร้อนชิบหายเลยครับ
อกหักเดอะซีรีส์ภาคที่สองนะคะ ภาคหนึ่งจบไปแล้วนะคะ ไม่ happy ending นะคะ
ต้องเหลือสนามบาสละ ตรงนี้นะเปิด
นะ
นู่นไหนอยู่ข้างหน้าครับมีแป้งบาสอยู่
อ๋อเออไปดูก่อน
ตรงนี้กำลังสร้าง
มีความรู้สึกว่าไอ้บ้านหลังเรือนรับรองนี่หลังใหญ่กว่า หรือเท่ากันปะ
ไม่มันคนละแนวกันหรือเปล่าของเรามันแนวข้างนะแต่อันนี้มันแนว เรียกว่าอะไร
ถ้ามันต้องอะไรกินเบามาสร้าง
อืม
แล้วมันถูกกว่า
มันต่อเติมทุบอะไรได้ไงซึ่งที่เป็น precast เหมือนบ้านน้าเปิ้ลอะตอนเนี้ย ตรงบันไดข้าง มีที่ให้หมาเล่นเอาไว้ขึ้นมา ให้น้ำไปไหน วันนั้นแหละ ดูว่า นี่คืออะไรอ่ะ
สนามบาสไง
ไม่อ่ะ มันสูงจัง
ใช่ไหมที่มันไม่น่าถ่ายเอ็มดีเลย
อ๋อ
ถูกเช้า
ถ่ายน้ำบ้านให้ตาดูดิ แต่เลย ว่าพังว่ะ
จะชุดไปบ้านคนอื่นไหมวะนะ
อันนี้ก็บ้านเราเลยนะ พอลงสร้าง มันไม่แค่ของเล่นนะ
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยยิงตั้งนาน ตายิงตา หนึ่งสองสามนับนาน
เปล่า ถ่ายวิดีโอ
นั่น โอเค จนตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย
ตรงนี้เสีย
เนี่ยตรงนี้จอดรถได้หนึ่งคันแค่ที่เขาบอกอ่ะ
ไม่จะจอดมอไซค์
มันก็ต้องต่อไปข้างนอกแล้วจอดมอเตอร์ไซค์
ใส่ จริงๆตรงนี้อาจจะทำเป็นห้องเก็บของเก็บพวกกล่องโปรเจคเตอร์อะไรทุกโปรเจคเตอร์เราทุกอย่างเลยทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
นั่น
ห้องนู้นจะไม่มีอะไรเลยทุกอย่างของเก็บฝั่งนี้ทั้งหมด
ดูทึบเลยอ่ะ ก็คือเก็บตรงนี้เหรอ ก็คือเหมือนบ้านตอนนี้ใช่ไหม
ทำเป็นห้องเหมือนบ้าน ใช่ก่อรั้วมาปิดตรงนี้เลย
ก่อรั้วมาปิดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็คือความยาวก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ
เหมือนเดิม
มันกว้างขึ้น
แต่ทำแค่ฝั่งเดียวฝั่งนู้นไม่ได้ทำฝั่งนี้ก็ไม่ได้ทำ
ไม่ทำเลยไม่ทำเลยไม่ต่อเติมเลย
ก็ต่อแค่เหมือนตัว L อ่ะ
จุดฝั่งนี้แค่นั้นเอง
เราเข้าบ้านเราไม่ได้เราจะ
ถ้าทำปิดมาถึงตรงนี้ก็พอมั้งเด็ก เนี่ยพูดถึงว่าปิดแค่ตรงนี้ก็พอ
ฮะ
ปิดเนี่ยปิดแค่ตรงนี้ก็พอ
ไม่ตรงนี้เลยจะได้เก็บของได้เยอะ
เอาแล้วน้ำตกอ่ะ
มันตกอะไร
น้ำตก
มันตกก็อยู่ตรงนั้นไง
อยู่ตรงไหน
นะครับมีไฟอันนี้มันทำดูดีหมดแล้วเราจะมาทำอะไรกั้นมันก็ดูไม่สวย
อ้าวใครเปิดไฟอ่ะ
ไอ้กุ้งกุ้งปิดเลยกุ้ง
นี่ก็ชอบเล่นโซนไปทั่ว
ตรงไหน
ปิดไฟเขาไปเลยเปิดทำไม เออนี่กำลังจะถามเดช
เขามีเด้
แล้วกุ้งเปิดอะไรไว้ตัวแรก
เนี่ยมัน
ไม่เปิดปิด
ไม่มีเหรอ
เนี่ยเดชมันมีช่องเนี่ย ก็จะบิ้วทำที่เก็บรองเท้า อยู่ตรงเนี้ย ปิดปุ๊บ
ทางเข้าตรงรถจอดรถอันนี้ทางเข้าหน้าบ้าน
นี่เป็นทางเข้าโรงจอดรถ ก็กว้างอยู่นะถ้าเกิดว่าทำหลังคามาสวยเลยแต่ถ้าไม่ทำมันดูแบบ
โอ้จอดรถได้สาม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แปลก
จอดรถได้สามคัน
ยังไม่อยากคาดหวังอะไรมาก
ๆ
รถจอดได้สามคัน
มันเข้ามาปุ๊บ
ไปเข้าบ้านครับ
นี่ก็ลงจอดรถ
เข้าบ้าน
เจอห้องน้ำรับแขก
ห้องน้ำวันนี้อาบน้ำไม่ได้
ไปรับแขก
เอาวางนี่ก่อนเลยนะ
คนลาวเข้าไม่ได้นะ นี่ก็เป็นห้องนอนยายหมวย
อันนี้ห้องเก็บของนะคะ ห้องขวางมาก
ห้องเก็บของ
นี่เป็นห้องยา ที่เด็กถ่ายเป็นห้องๆอ่ะเป็นช็อตๆไปค่อยเอามาลง อันนี้
ห้องใหญ่
ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะห้องน้ำใหญ่
กว้างกว่าห้องน้ำที่เราอยู่ปัจจุบันนี้
อืม
ห้องน้ำรีสอร์ทเลยนะ
เออ ห้องนอน
เดี๋ยวยีหมดแล้วขีดเขียนมุม เนาะ
ปิด
อย่าไปล็อกแค่นั้นแหละ อย่าไปเปิดกระจกนะ
นี่คือ ผ่านไปหนึ่งห้อง
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมีคนเข้า
เฮ้ยเขาไม่ให้ปีนกุ้งเปิดไปเถอะ เปิดไปลมเข้า ร้อน
ห้องครัว
อันนี้คือที่ดูหนัง อันนี้ก็จะเป็นโซฟาแล้วก็นั่งดูหนังตรงนี้ปึ๊บ เอาทีวีขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็เอาตู้นั้นมาวางเลย ชึบ
ยกมาได้เหรอ
นะ ตู้อยู่ตรงนี้ชึบ
สงสารเมียกับลูกกูเด้มา
ก็เดินเข้าเอ๊ะแต่เดินเข้ามันเป็น มันไม่ได้เลื่อนป่ะเลื่อนลงมา
เลื่อน
เลื่อนขวา ส่วนอันนี้ก็จะทำเป็นออฟฟิศ
ไอ้นายก็เข้ามาวะ
ทำเป็นออฟฟิศก็จะกั้นกระจกเหมือนกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กั้นกระจกเอาจะได้เปิดแอร์
ก็ประตูบานเลื่อนก็เลื่อนทางนี้ ประตูบานเลื่อนก็จะเลื่อนไปทางนี้เหมือนเดิม ทำคล้ายๆตาม ภูการเลื่อน
เนี่ยถ้าทำน้ำตกอยู่นี้ทางทำงานก็จะเห็นน้ำตกไง
นี่ก็เป็น โต๊ะทำงานก็จะทำฟิล์มสีเขียว กันแสง อันนี้ก็จะเป็นห้องดูหนังของเขานะคะ ห้องดูหนังก็ได้กว้างอยู่ ก็จะทุบตรงนี้ออก จะทุบตรงนี้ออกหมดเลย โอ้ เละเทะแน่เลยเนี่ยดูท่า ห้องดูหนังยาวเลย จออยู่ไหนอะ
นี่
จออยู่นี่เหรอ โอ้ระยะฉายไกลมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เสียดายห้องน้ำมากเลยอะ
ไม่ต้องเข้าหรอก
ไม่ได้เพราะเขาจะทำเป็นห้องสี่เหลี่ยมยาว
ทุบ
ไป
อย่างนี้ชอบเปิดไฟที่บ้านไม่มีไฟฟ้า
ต้องลองระบบ
เสียดายนะมัน จริงๆตอนแรกเลยนะ
บ้านก็ไม่ work แล้ว นี่ก็จะติดเป็นฟิล์มเขียว
ฟิล์มก็คือมองข้างนอกได้ข้างในมองข้างนอกมองมาข้างในไม่ได้
ใช่ อันนี้เป็นห้องครัวค่ะห้องครัวก่อน ห้องครัวต้องระวังสะดุดนะคะ ต่ำหน่อย อันนี้เราก็ จะเอาไว้เก็บของเอาไว้ล้างมือเล็กๆน้อยๆประมาณนี้วางตู้เย็น
ตู้เย็นอยู่นี่
วางตู้เย็นหนึ่งตู้ ตู้ที่สองเอาไปไว้ข้างนอก
สงสารคนเนาะ
แล้วแต่ไม่ได้ทำครัวตรงนี้นะคะ
เปิด
เราอันนี้ก็เอาไว้ทำอะไรได้วางหม้อหุงข้าวก็ได้ อันนี้เราจะทำเป็นครัว
เปิดประตูไว้เลยเปิดไป
เอารองเท้าอ๋อไม่ใช่ อันนี้เราจะทำครัว
นั่งกินข้าวตรงนี้
นั่งกินข้าวตรงนี้ทำหลังคามาคุมรอบเลยข้างหลัง
แต่หลังบ้านกว้างดีอยู่
ถ่าย เนี่ยก็คือทำครัวก็แค่กั้น แค่ตรงนั้นก็พอปิดแค่ตรงเนี้ย
กุ้ง มันมีห้องนอนแม่บ้านด้วยนะ หรือกุ้งจะมาอยู่ตรงนี้แต่เราเดินไปไม่ได้
เออว่ะ เอารองเท้า เดินได้เอารองเท้ามาดิ ฮะ
เจ็ดเดิน
ต้องไปดูดิวะเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งข้างหลังนู้นเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ปิด
ไม่จะให้ดูตรงนู้นก่อน
ตรงไหน
เนี่ย ว่าที่ว่าถ้ากั้นครัวก็กั้นแค่นี้ก็พอ
ใช่
นี่กั้นแค่ตรงนี้ก็พอ
ก็กันแค่กำแพงนี่ไง
เออ
นี่กำแพงนี้นะ นี่นะ ตรงนี้นะ
เออ
ตืดในแค่นั้น ตรงกัน
แล้วตรงนั้นก็ทำเป็นทางเดินสวนยาว เหมือนในที่เขาจัดสวนอะพื้นอย่างนั้นอะแค่เหล็กอะไร แล้วที่ซักล้างอะ
อยู่ฝั่งนู้นซักผ้าอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ห้องแม่บ้านนะ ห้องแม่บ้านตรงนู้นเดินแฉกไปอีกนะ
ช่างมาเถอะ
ห้องแม่บ้านห้องเล็กๆเองเล็กเท่ากับห้องน้ำเลย
ให้กุ้งมาอยู่หันแหละไม่หลักกุ้งมา
ใช่ คนรับใช้
เอาเลื่อนปิดเลื่อนปิด
คนรับใช้ก็ต้องอยู่แบบนั้นแหละ อ่ะขึ้นข้างบนเหรอ ขึ้นข้างบนจะเป็นบันไดวนขวา อะไรเนี่ยกุ้งเปิดไฟอะไรไว้อยู่แล้ว
มันติดอัตโนมัติ
เนี่ย
มันมีเซ็นเซอร์ติดอัตโนมัติ
ไม่ใช่กุ้งมันกดที่เหรอ แต่อันนี้มันแคบกว่านะ เอออัตโนมัติเนี่ยอัตโนมัติ นี่เราเอาตู้มาวางไว้เลย
นี่ห้องนอนใหญ่ เนี่ยตรงนี้ทำจอโปรเจคเตอร์ก็ได้
เอ้า อันนี้หัวนอน
ทำได้ ไม่ทีวีอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเขาเอาเนี่ยหัวนอนอยู่ตรงนี้
อ๋อใช่จริงๆก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะทางออกอยู่ตรงนี้
อืม
อืม
ตอนแรกก็กะว่าจะทำอย่างนั้นแหละ
อืม เดี๋ยวนะ หัวเขาบอกว่าทิศตะวันออกอยู่ตรงไหน เมื่อกี้เขาบอกทิศตะวันออกทิศตะวันออกตรงนี้ ใช่ตะวันออกตรงนี้ก็ต้องหันหน้าไปทางนี้ เราหันหน้าทางทิศตะวันตกตรงนั้นนะหัวนอน หรือเปล่า
โคตรเสียดายตรงนี้แล้วมันประตูห้องน้ำ
ก็นี่ไงที่บอกทำเป็น ตู้ขึ้นมาใช่ไหม
อืม
กั้นมาตรงนี้
อืม
อันนี้คือตู้แล้วไอ้พวกเสื้อผ้า
อืม
ก็จะหันมาอยู่ทางนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นโต๊ะแต่งหน้า
อันนี้มีไฟอะไรไหมตรงนี้มีไฟอะไรไหม
ไม่มันไม่ใช่ safety เราต้องติดต่างหากถ้า safety มันแถมมาให้เลยแค่สัมผัส
ทุบทิ้งแต่บ่อ่างเนี่ยบ่มักว่ะ
นะ
บ่มักเลยอ่างเนี่ย
เอาไว้ไหน
ปิดอ่างปิดไว้ ตรงเนี้ยเขาให้เป็นห้องพักหรือห้องนั่งเล่น ตรงเนี้ย
ทำห้องพักว่าง
เนี่ยกุ้งเอ้ยของนอนกับตา ห้องน้ำในตัวนะเว้ย ไม่ต้องมาแย่งกันขี้เยี่ยวแล้วนะครับ
นะ
ไม่ต้องมาแย่งขี้เยี่ยวกันแล้วนะครับ
ได้อยู่เอาหัวนอนไปทางนั้นอ่ะ
หืม
ตะวันออกอยู่
ไหน
หัวนอนที่ห้องเราอ่ะ ห้องเรา ตาบอกเปิดออกไประเบียงไม่ได้
เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ก็เห็นหมดแล้วสระว่ายน้ำ
อืม อืม โอ้ ห้องต้ารับลมมากเลยอ่ะ
อืมลมเย็นเลย
ลมนะ
วอลแต่ละลายไม่เหมือนกันนะอันนี้ลายหนึ่งเห็นไหม เนี่ย
อืมใช่เขาก็ทำตามตู้
เนี่ยลายวอลอีกลายหนึ่งในห้องเนี่ย
แต่หน้าต่างห้องนี้มันเปิดได้สองบานเลยอะเปิดได้กว้างกว่าอีก
สวย
ยังไม่ได้ไปดูห้องหน้าบ้านเลย นี่อันนี้จะปิด ตู้
ปิดกระจก ล็อกด้วย
เปิดเหรอ?